ครับผมก็สวัสดี <coughs> สวัสดี พี่น้องสุภทุกคนนะครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะ คลิปก่อนนะครับ ผมลงไอ้สองตัวมาตัวไปให้แล้ว แต่ว่า สงสัยบางท่านก็อาจจะบ่เห็นเนาะ ผมก็เลยเอามาย้อนให้เบิ่งอีกทีนึงนะครับ มาย้อนให้ดูอีกทีนึงแล้วก็จะลงให้อีกสูตรหนึ่งนะแต่สูตร อีก3สูตร อาจจะไม่ลงให้นะครับผมจะลงแค่อันเนี้ยเป็นสูตรเก่านะครับ มันมีคนเอาสูตรผมไปลงแล้ว นะครับมีบางช่องเอาไปลงนะครับเป็น2ตัวมาตัว15งวดนะครับ ซึ่ง สูตร <coughs> ถามว่าผมลงมากี่งวด ผมใส่มาตลอดนะครับหลายงวดแล้ว อันนี้ของงวดที่แล้ว อันนี้ เป็น ผมไม่ได้เขียนวันที่เนาะเนี่ยมันจะเป็น8กับ3นะครับได้8กับ3 3กับ8นะครับอันนี้เป็นคู่ตัวที่ผมจับให้มัน วันนั้นมันบ่มีเลขหานะครับมันก็เลยผิดไปนะ ก็เลยผิดไป แล้วก็ นี่งวดที่ออก ไอ้063ผมจับเป็นคู่โต๊ดให้นะครับมันก็จะได้มาแบบนี้นะครับ ได้มาแบบนี้ จับเป็นคู่โต๊ดนะครับงวดที่ออก063นะแล้วก็เป็น603แล้วก็063ให้พี่น้องไปเติมเอง1ตัวงวดนี้ก็ คล้ายๆกันนะครับ นะเนี่ย063 360เนาะคล้ายๆกันงวดนี้ก็ได้ ซึ่งเป็นสูตรที่ใช้จริงมาแล้ว2-3งวดแล้วนะครับ ก็เป็นสูตรดังแล้วแหละ100บวกหน่วยบนนะถ้าสูตรง่ายๆอย่างเงี้ยพี่น้องไม่ต้องห่วง สูตรผมมันง่ายอยู่แล้วแหละผมไม่เอา5บวก3บวก7บวก1บวก1บวก9บวก2แล้วไปบวก5คงที่อันนั้นไม่ใช่สูตรผมถ้าสูตรผมมันก็คือง่ายๆ5บวก3 5บวก0ได้เลข5ได้5กับ0อย่างประมาณนี้มันก็จะออก5บวก0ได้5มา5นะครับ4บวก3เป็น7ได้7กับ2มา7 2 9กับ4มา4 7 8นะครับได้2กับ7เนี่ย4บวก8เป็น12ได้2กับ7ออกเลข2นะครับ8บวก2เป็น10ได้0 0กับ5ออกเลข0 2บวก2เป็น4ได้4กับ9เลข4ออก4 4 6นะครับ4บวก6เป็น10ได้0 0กับ5ออก9 5 1เลข5นะครับ1 9บวก1เป็น10ได้เลข0ได้0กับ5ออกเลข0นะครับเลข0 9บวก0ได้9ได้9กับ4ออกเลข9นะครับ7 0บวก7ได้7ได้7กับ2ออก7 5 7นะครับ4 7บวก7เป็น14ได้เลข4 4บวก9บ่แม่น4บวก9 7บวก7เป็น14ได้4กับ9ออก5 4 4เลข4มานะครับ5บวก4เป็น9ได้9กับ4ออก9 7 9เลข9มานะครับ9บวก9เป็น18ได้8กับ3เลข3มาเห็นไหม0บวก3ได้3 3กับ8นะครับออก3 9 5นะไอ้0 6 3กับ3 9 5นี่ผมลงอยู่นะครับ แล้วก็3บวก5เท่ากับ8ได้8กับ3ออก6 0 3งวดนี้นะครับ6บวก3เป็น9ได้9กับ4นะครับ เป็น2ตัวมาตัว15งวด นะครับยังไม่หลุดนะ2ตัวมาตัว15งวดได้9กับ4เด้อ9กับ4ซึ่งผมลงไปแล้ว ผมลงให้แล้วนะครับเนี่ย บน16มีนาคม67นะเด่น9กับ4ผมเลือก9กับ4มา1ตัวนะครับ แต่บางงวดก็มาด้วยกันนะมาด้วยกันก็มีนะครับ <coughs> เนี่ยอย่างวันนี้นะครับ4บวก3เป็น7ได้7กับ2นะมาทั้ง7ทั้ง2นะ4บวก3เป็น7ได้7กับ2มาทั้ง7ทั้ง2แล้วก็งวดอะไรอีกล่ะ มีงวดเดียวเหรอ น่าจะมีงวดเดียวมั้ง คือมาแค่งวดเดียวนะกระซ่างมัน ทีนี้ <coughs> ได้9กับ4เนาะ9กับ4มันก็คือสูตรนี้ เนี่ยสูตรนี้ สูตรนี้ งวดที่แล้วมันได้3กับ8นะครับจับอยู่03ก็ได้แต่ผมไปวงเอา05 35อะไรพวกนู้น เนี่ย03มันออก603เนาะ เนี่ย ก็คือสูตรนี้นะครับได้3กับ8 15งวดแล้วยังไม่หลุดนะครับทีนี้ผมจะมาลง สูตรนี้ให้ สูตรนี้ แต่สูตรนี้ สูตรนี้สูตรนี้สูตรนี้ ผมอาจจะไม่ลงนะเพราะว่ามันเป็นสูตรง่ายแล้วคน ไอพี่น้องก็จำง่าย แล้วมันไม่ได้เป็นสูตรที่ยุ่งยากนะครับ แต่ว่าก็มีคนเอาไปทำมาหากินมันก็น่าเกลียดไปเอาไปก็ให้เครดิต อันนี้เป็นของท่านนั้นท่านนี้ช่องนั้นช่องนี้อะไรก็ว่าไป แต่เขาช่องใหญ่เขาไม่ได้สนใจเราหรอกก็ไม่เป็นไรนะครับ งวดที่แล้วนี่มันก็เป็นนี่นะผมจับคู่โต๊ดให้เหมือนกันนะครับมันเด่น3กับ8ใช่ไหมผมก็เอา3กับ8 3กับ8 3กับ8 3กับ8ไปจับกับอะไรครับกับ4 5 6นะครับ4 5 6 4 5 6นะครับ อ่ะทีนี้มาดูสูตรที่ได้4 5 6กันนะครับเนี่ยพี่น้องเอาผมจะจับเป็น2ตัวให้แล้วก็พี่น้องไปหาใส่อีกตัวหนึ่ง อาจจะได้คู่โต๊ดนะครับถ้าโชคดีก็ได้3ตัวบนไป นะ เป็นเลข6ชุด นะครับเพราะว่ามันเด่น3กับ8เนาะ3กับ8แล้วก็เอา3กับ8มาตั้งเนี่ย3 8 3 8 3 8จับกับ4 5 6นะอันนี้ของงวดที่แล้วงวดนี้ เรามาดูสูตร4 5 6กันจะได้เลขอะไรนะครับ นี่ แต่ผมไม่ได้เขียนไอ้แม่สูตรให้หรอก เพราะมันจำง่ายนะครับ พี่น้องเห็นแล้วใช่ไหมว่าหมุนครั้งที่1ก็คือคอ1นั่นแหละ ใช้หลัก10นะครับ ใช้หลัก10ยกมาไว้ตรงกลางแล้วก็เพิ่ม1ลด1เด้อ หลัก10ครั้งที่1ยกมาไว้ตรงกลางแล้วเพิ่ม1ลด1นะครับยังได้0เพิ่มเป็น1ลดเป็น9ได้9 0 1ออกอะไรครับออก9 0 3มาทั้ง9ทั้ง0อันนี้มา2ตัวเด้อมา2ตัวก็ได้นะครับ งวดต่อไปนะครับได้เลข3แล้วก็เอา3ยกมาเพิ่มเป็น4ลดเป็น2เนี่ย3ยกมาเพิ่มเป็น4ลดเป็น2ออก2 7 2นะครับ8ยกมาเพิ่มเป็น9ลดเป็น7ออก7 8 2 1ยกมาเพิ่มเป็น2ลดเป็น0 6 0 5 6ยกมา เพิ่มเป็น7ลดเป็น5ออก5นะครับมันไปหลักร้อยหลักอะไรก็ช่างมันแต่ที่นี่เนี่ยมันมานะครับมันมานะ ได้เลข6ก็เอา6ยกมา ลดก็เป็น5ออก4 5 3 6เพิ่มเป็น7ออก7 8 2 3เพิ่มเป็น4ออก4 7 8 2ลดเป็น1ได้1 2 3ออก8 1 2มา2ตัวนะครับ9แล้วก็9ยกมาเพิ่มลดนะครับ0ออก2 0 2นะ5เพิ่มลดนะครับ ออก4 4 6เลข4เลข6นะครับ9ยกมา ออก9 5 1 1เพิ่มเป็น2ลดเป็น0ออก9 9 0นะครับ1ยกมา ลดเป็น0นะออก0 9 7 6เพิ่มเป็น7ลดเป็น5ออก7 5 7 5ลดเป็น4ออก5 4 4 0ยกมาลดเป็น9นะครับเพิ่มเป็น1 9 7 9 2เพิ่มเป็น3ออก6 0 3 เดี๋ยวผมไล่สถิติให้ดูก่อนมันกี่งวด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20อ่ะใช้มาแล้ว มันเข้ามาแล้ว20งวดยังไม่หลุดนะครับยังไม่หลุดเลย20งวด943นะครับแล้วก็4ยกมานะ เพิ่มเป็น5ลดเป็น3ออก395นะครับ งวดที่แล้วได้056นะหมุนครั้งที่1เนี่ยเลข หน้าครั้งที่1นะครับ056แล้วก็5ยกมา เพิ่มเป็น6ออก603งวดนี้975เราเอา7ยกมานะครับได้678ซึ่ง678ไอ้ตัวเนี้ย20งวด มันยังไม่หลุดเราก็ต้องเอามาจับกับตัวนี้ เนี่ย2ตัวมาตัวเนี่ย นะครับอันนี้มันก็15งวดนะครับ เนี่ยมันได้9กับ4นะ ซึ่งว่า9กับ4ผมลงไปแล้ว นะ9กับ4ผมลงไปแล้วมันก็จะเหลืออยู่สูตรนี้ก็คือ6 7 8นะครับ6 7 8ได้6 7 8นั้นนะครับ <coughs> ผมจะจับเป็นอย่างนี้ ให้พี่น้องไปเป็นคู่โต๊ดแล้วหาใส่อีกตัวหนึ่งเด้อ96 97 98นะเพราะว่า9นะครับ4 4 6 4 7 4 8อ่ะมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ มันต้องมีอีกตัวหนึ่งนะครับเพราะว่ามันเป็นคู่โต๊ดนะครับเป็นคู่โต๊ด มันต้องมีอีกตัวหนึ่งที่จะมาจับใส่กันนะครับ งวดนี้ผมจะเอา ไว้เป็นสองตัวก่อนเด้อเอาไว้เป็น2ตัวท้ายก่อน ให้เติมหลักร้อยนะครับ เอาเขียนเอาง่ายๆสิละผม อ่ะ เนี่ยให้เติมหลักร้อยเข้าไปอีกตัวหนึ่ง หรือว่าเติมหลักหน่วยหรือว่าเติมหลักสิบเข้าไปก็ไม่รู้แต่มันที่แน่ๆเลข3ตัวบนนะครับมันจะติดนี่ติดไอ้ชุดเนี้ย9 4 6 7 8นี่แหละ นะครับ ยังเหลืออีก นะยังเหลืออีก3กับ8ผมลงไปแล้วก็คือมันได้9กับ4นะแล้วก็ไอ้เจ้า4 5 6ก็ลงไปแล้วมันวันนี้มันได้6 7 8นะครับลงไปให้แล้ว2สูตรก็คือสูตรนี้ กับสูตรนี้ แน่นอนนะครับ มันเหลืออีกสูตรนี้สูตรนี้แล้วก็สูตรนี้ เหลืออีก3สูตร นะ ได้สูตร5กับ0 0กับ5ได้9กับ0มันออกเนี่ย มันเป็นสูตรง่ายๆนะครับ สูตรง่ายๆใช้จริงนะครับไม่ต้องไปบวกคิดแต่คิดแตนขนาดนั้นนะ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ได้เอาแบบ อันนี้มาเป็นคู่โต๊ดบนให้ก่อนนะเดี๋ยว อีก3สูตรนี้ค่อยว่ากันนะครับ3สูตรเนี่ย1 2 3อีก3สูตรนี้ค่อยว่ากันนะครับ พี่น้องอาจจะถืออยู่ดอก ไม่ตรงก็โต๊ดนั่นแหละเพราะว่า ถ้า ผมลงไปแล้วนะครับบางท่านพี่น้องบางท่านก็ไม่ได้สนใจไอ้ตัวเนี้ยมัน ไอ้งวดที่ว่ามันออก395เนี่ย มันดันไม่ได้เลข5มันดันไม่ได้เลข5นะครับมันมีเด่นแค่2 3 8นะครับ มันออก395ซึ่งจะ3หากระจับแต่เลข9ก็ไปขั้นกลางเพราะมันเป็นคู่โต๊ดผมไม่ได้ปักหลักนะครับ งวดที่ออก395นะแล้วก็ไอ้งวดที่ออก063นะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้แต่ทีนี้ผม เอาหลายๆสูตรมาชนกันแล้วมันไม่ได้เยอะขนาดนี้มันเหลือแค่เลขแค่6ชุดนะครับ6ชุด นะ6ชุด อันนี้งวดออก36063นี่จะเยอะหน่อยนะครับ แล้วมาออก395นี่ก็เป็นเลข6ชุดนะครับ แล้วงวดที่แล้ว อันนี้ผมก็จับให้6ชุดเหมือนกันนะครับ6ชุด แล้วอันเนี้ยผมมาจับส่วนตัวนะครับจับส่วนตัวมันก็เป็นแค่คู่โต๊ดนะเพราะว่า เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ เพราะมันเด่น3กับ8ก็3กับ8มาตั้ง แล้วก็เอา4 5 6มาจับเห็นไหม3กับ8 3กับ8 3กับ8 4 5 6 4 5 6งวดนี้ผมก็ทำเหมือนกันนะครับ เด่น9กับ4แล้วก็เอา9กับ4มาตั้งแล้วก็เอา6 7 8เนี่ยมาจับนะครับ6 7 8 6 7 8นะหาใส่อีก1ตัวเท่านั้นนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้พี่น้องมีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์กันเข้ามาทักทายคุยกันได้นะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ยังเป็นกำลังใจให้ โดยดีเสมอมานะครับ ถึงแม้บางครั้งว่าการคอมเมนต์จะเป็นการส่วนตัวนะมันบ่ได้ขึ้นชื่อขึ้นหยัง แต่ผมก็เห็นรูปบ้างเห็น มันจะเป็นภาษาอังกฤษเนาะเป็น user อะไรสักอย่างนั่นแหละนะครับ ผมก็ฮู้อยู่ว่าผู้ใดติดตาม มาโดยตลอดนะครับก็ขอขอบคุณทุก กำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ยังให้ กำลังใจกันเพื่อจะได้หาตัวเลขนะครับง่ายๆดีๆมาฝากกันง่ายใช้จริงเข้าจริงมาฝากกันมาฝากพี่น้องต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ